ใครมาหมอชิดนะครับผม พอออกทางออกมาแล้วปุ๊บ จะไปสักการะพระบรมศพครับผม นี่ ตรงนี้ครับผม รถเมล์สายหนึ่งหนึ่งเจ็ดรับไปสักการะที่สนามหลวงครับผม ใครจะไปท้องสนามหลวงแล้วครับผม ไปลงทะเบียน ชื่อนามสกุลบัตรประชาชน แล้วก็จังหวัดไหนนะครับผม ลงทะเบียนตรงนู้นแล้วก็มาขึ้นรถนะครับ อ้าวฟรีด้วยเหรอ จุดรับส่งประชาชน รับส่งฟรีสนามหลวงหมอชิดสองครับผม ระหว่างขึ้นรถเมล์นะครับผม มีสารคดีของสมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวงเปิดให้ดูด้วย เขาพาขึ้นทางด่วนด้วยครับทุกคน ไอ้อะ ไวมากคุณพี่ ถึงแล้วครับผมทางเข้า <laughs> จุดคัดกรอง จริงๆถ้าผู้สูงอายุเข้าประตูทางนู้นที่รถเมล์มาส่งได้นะครับผม อันนี้เราต้องมาคัดกรองก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ มีอาหารแจก ว้าว มีโรงทานแจกนะครับผม <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้โห โอ้ มีเครื่องดื่มด้วยนะครับผม มาจุดคัดกรองนี่มีกาแฟกาแฟทานด้วยนะครับผม ใครเดนมาร์กก็มาจ้ะ ยาดม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ วังว่านครับผม มาแจกด้วย ขอบคุณค่ะ รถสุขาทางนี้ โอ้ จุดพักคอยเพื่อรับประทานอาหาร จุดนี้เป็นเซตอาหารพระราชทานนะครับผมของเบทาโก เปิดมาปุ๊บ ว้า แซนด์วิชไส้กรอก ไข่ต้ม มีคนหล่อแจกน้ำครับผม หนุ่มในเครื่องแบบแจกน้ำด้วยนี่ โอ้ my god จุดทิ้งขยะครับผม นี่ มีการแยกขยะ ฝากทิ้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มีจุดบริการนวดฝ่าเท้าด้วย ฟรีครับผม ว้า คนข้างนอกเต็มแล้วครับผม มาเป็นคันรถบัส เดินตามพี่เขามา มาจากเชียงใหม่เหมือนกันครับผม แต่เรามาจากแม่ฮ่องสอนไกลกว่า <laughs> อุโมงค์หน้าพระลาน ลงอุโมงค์หน้าพระลานครับผม เพื่อนใหม่จากเชียงใหม่ พี่ชื่ออะไรคะ
มดค่ะ
พี่มดน้องเจนนะคะ
น้องเจน
น้องเจน
เดี๋ยวแม่พาแม่มา
เดี๋ยวพาแม่มานี่ survey เส้นทางก่อน
เตรียมบัตรประชาชนแล้วเข้าเครื่องสแกน
เตรียมบัตรประชาชน เตรียมบัตรประชาชนแล้วเข้าเครื่องสแกนครับผม เอาบัตรประชาชนมารับสติกเกอร์ครับผม โอ้ผู้ชายทั้งนั้น ว้าว อันนี้แปะตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
อย่าให้หลุดนะครับถ้าหลุดต้องมาขอใหม่
ขอบคุณค่ะ สติกเกอร์ครับผมติดหน้าอกด้านซ้ายอย่าให้หลุด ถ้าหลุดต้องมาขอใหม่ มานั่งตามแถวครับผม เอากระเป๋าไว้ตรงนี้แล้วไปเข้าห้องน้ำได้ครับผม ระหว่างนี้เขามาแจกครับผม ระหว่างนั่งรอที่อุโมงค์ คนแจกครับผม นี่ น้องหมาน่ารักมากเลย เอามาแจกฟรีครับผม สถานีต่อไปพระราชวังครับผม แม่สุดยอด
如果今天晚上没有特别的安排，我还会去。昨天我的是三百五五十那个泰铢的，我今天要用一千一百泰铢的，这个是香薰的。
สติกเกอร์เท่านั้นนะครับถึงจะเข้าได้ สติกเกอร์ห้ามหายครับผม ชิดซ้ายไว้นะครับ จุดนี้ จุดนี้ ชิดซ้ายไว้เดี๋ยวนักท่องเที่ยว จะแซงคิวไปก่อน
คนไทยเข้าช่องห้า ด้านซ้าย
ทางเข้าเฉพาะคนไทย ตามลูกศรมาเรื่อยๆครับผม ตามลูกศรไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวครับ นี่เป็นแหล่ง ในบริเวณนี้เรายังใช้มือถือได้นะครับผม จนถึงประตูนู้น แต่ว่าถ้าหลังจากนู้นเข้าเขตพระราชวังเข้าเขตพระราชฐานแล้วจะไม่สามารถถ่ายรูปได้นะครับผม ทหารเปลี่ยนกะพอดีเลย <laughs> ออกมาแล้วนะครับเราขึ้นรถบัส มาขึ้นรถบัสฟรีครับผม จุดจอดหลายที่ สนามหลวง ขอบคุณค่ะ อึ๊บ มีรถ shuttle bus ฟรีไปลงจุดจอดทั่วกรุงเทพครับผม ข้างในห้ามถ่ายรูปเขาก็แจก ตัวนี้มานะครับ ทางออกสองเป็น จุดขนส่งภายในกรุงเทพ อันนี้กับหมอชิดสองครับผมหนึ่งหนึ่งเจ็ดขึ้นตรงนี้เหมือนกัน ว้าว
สามย่อ รถมาถึงแล้วค่ะ ความสะดวกขณะขึ้นและลงรถของท่านก่อนขึ้นและลงรถนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใครมาจากไหนมีรถให้ฟรีครับผม เอ็น สี่ ครับผม ขสมก.ขอบคุณนะคะกางร่มให้ด้วย ขอบคุณค่ะ อึ๊บ มีสาวกางร่มให้ด้วยครับผม ขอบคุณขสมก. ขอบคุณค่ะ ไปสยามครับผมถ้าเวลา ดูคนนั่ง แหม รถ วี ไอ พี รถ วี ไอ พี ครับผม ถ้าจะขึ้นที่สยามไปลงสนามหลวงต้องรอฝั่งลีโดครับผม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะโชคดีค่ะพี่ ถ้าจะขึ้นไปสนามหลวงนะครับผมจากสยามให้ขึ้นฝั่งลีโด คน เดี๋ยวนี้เขามีตู้กดดอกไม้แล้วเหรอ <laughs> ตู้กดดอกไม้ครับผม ดอกไม้ครับผม คนแม่ฮ่องสอนงงกันดิคะ <laughs>